สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ AdminPong นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่า Huawei MateBook X Pro นะครับเป็นไงกันบ้าง ตอนนี้ได้เครื่องมาแล้วจาก Messenger ไม่นานมานี้เอง ให้มันเป็นถุงแบบนี้เลย ตอนแรกคิดว่าเป็นขนม Huawei ส่งมาให้ ไม่ใช่ครับ <laughs> เป็นของรีวิว แล้วก็นี่ ระบุชัดเจนเลยนะ คุณโป้งนะครับ ถึงคุณโป้งเบอร์โทรตามนี้ไม่ให้ดูหรอก แล้วก็เดี๋ยวรบกวนนับคืนวันที่ 3 มกรานะครับ ขอบคุณครับ ตามนั้นแหละ เพราะฉะนั้นช่วงปีใหม่นี้ AdminPong จะรีวิวให้เสร็จแล้วกัน วันนี้ก็เลยมาแกะกล่องให้ดูกันก่อน ตั้งแต่แกะถุงเลยนะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ก็คือ Huawei MateBook X Pro นะครับ อย่างที่เรารู้กันว่ามันเป็น notebook เครื่องแรกที่ทาง Huawei เนี่ย เอาเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย จริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายซีรีส์นะ มี D มี E ด้วยนะ ประมาณนี้แล้วกัน ตัวนี้ถือว่าเป็น notebook ระดับสูงของทาง Huawei เขาตัวท็อปเลย ราคาในไทยเนี่ยเริ่มต้นที่ 43,990 บาท แล้วก็ตัวท็อปเนี่ยจะเป็น 58,990 บาท ก็ถือว่าเป็นระดับ high-end แหละ ท้าชนกับ notebook Ultrabook ตัวท็อปของทุกแบรนด์ MacBook Dell XPS นะครับ Lenovo Yoga 900 Series อะไรทำนองนั้นนะครับเยอะแยะมากมายเลยที่จะชนกับตัวนี้นะ เพราะว่าราคามันได้ไง ตัวกล่องนะครับก็มาพร้อมกับกล่องเรียบๆดีไซน์ feel เนี่ยอารมณ์คล้ายๆกับแท็บเล็ตเหมือนกันนะ เขียนไว้เลยว่า Huawei MateBook X Pro นะครับ แล้วก็มี Certify ต่างๆมากมาย Intel Inside แน่นอนเป็นสเปคเป็น Core i5 กับ Core i7 รหัส U 8250U กับ 8550U นะครับ Dolby Atmos นะครับ Sound System ก็เป็นระบบเสียงที่ จำลองเสียงรอบทิศทางใช้ลำโพง Quad Speaker 4 ตัว แล้วก็เป็นโลโก้ Huawei นะ มีอะไรอีก มี Huawei Design นะครับ ไม่แน่อนาคตอาจจะมีเวอร์ชัน Porsche Design มาก็ได้เนาะ มีเลขนู่นนี่นั่นไม่มีอะไรครับตรงนี้ อื่นๆมีอะไรอีกไหมเอ่ยอ๋อมีข้างด้านหลัง มีโลโก้นิดหน่อย เรื่องของตัว Thunderbolt แล้วก็ Energy Star เรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ แล้วเรื่องของ packaging ที่รักโลกละมั้งแล้วในส่วนนี้ อื่นๆก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับมาเปิดฝาพร้อมๆกันดีกว่า เปิดฝา ปุ๊บนะเป็นลักษณะของมีสติกเกอร์แปะไว้นิดนึง เปิดขึ้นมาปั๊บ ก็จะเจอกับ MateBook X Pro นะครับ ด้านหลังก็เป็นโลโก้ Huawei ชัดเจนเลยนะครับ โลโก้มาตรฐานเลยที่ใช้กับทุกผลิตภัณฑ์ทั้งตัวที่เป็น มือถือ หรือว่าในส่วนตัว network ก็ตามนะ เราคุ้นเคยดีอยู่แล้ว สีที่ได้มาในไทยตอนนี้ขายสีเดียวก็คือเป็นสี Mystic นะครับ Grey ก็คือสีเงินนั่นเอง จริงๆจะมีสี Space Gray ที่เป็นสีออกดำๆเทาๆหน่อย แต่ว่าเมืองไทยยังไม่ขายนะ หน้าตาก็ประมาณนี้แหละนะครับ เป็นแล็ปท็อป notebook ที่ดีไซน์สวยงาม unibody ทั้งตัวเครื่องเลย สเปคหลักๆแล้วกัน เอาเรื่องของความบางกับความน้ำหนักก่อน ความบางเนี่ยอยู่ที่ 14.6 มิลลิเมตรในส่วนที่ บางนะบางในส่วนที่เยอะที่สุดของมันเนี่ยคือบางเนี่ยเท่านี้นะครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยถือมือเดียวสบายๆที่ 1.33 กิโลกรัมก็ถือว่าเบานะ notebook ตัวนี้เป็น notebook ขนาดหน้าจอ 13.9 นิ้ว อันนี้บอกเลยว่าต่างจาก notebook ยี่ห้ออื่นเขา notebook ยี่ห้ออื่นเนี่ยจะเป็น 13.3 ไม่ก็ 14 แต่ตัวนี้เป็น 13.9 ratio เป็น 3:2 ความละเอียดเป็น 3,000 คูณ 2,000 นะครับ ก็ถือว่า แปลกมากนะครับสำหรับมาตรฐานหน้าจอแบบนี้นะ โดยรวมก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเรื่องตัวเครื่องเล่าให้ฟังทีนึง ตอนนี้มาดูที่ตัวของตัวกล่องก่อนละกันว่ามีอะไรบ้าง ไม่ตกเนาะ ตัวกล่องก็จะมีแน่นอนว่ามีที่ชาร์จแล้วก็สายชาร์จมาให้นะครับ ดูทีละอย่าง อันนี้เป็น Mate Dock นะครับก็ตัวต่อจาก Thunderbolt มา ก็จะรองรับตัว USB Type A 1 ช่องนะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Type C 1 ช่อง VGA 1 ช่อง แล้วก็ HDMI 1 ช่อง ก็ถือว่าเป็น docking ที่ค่อนข้างครบนะ เป็น hub ที่ดีนะ ที่ bundle มาให้เลย แถมมาให้เลย สีก็เข้ากับตัวเครื่องดีนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นสาย Type C to Type C ก็ไว้ชาร์จตัวเครื่องกับตัวอะแดปเตอร์ จะชาร์จมือถือ Huawei หรือชาร์จมือถือยี่ห้ออะไรก็ได้ เพราะว่าถือว่าเป็นเกรดมาตรฐานสูงอยู่แล้วสำหรับตัว Type C ส่วนนี้อันนี้เป็นอะแดปเตอร์แน่นอน อะแดปเตอร์นะครับบอกเลยว่าเห็นในงานแหละมัน เป็นอะแดปเตอร์ขนาด 65 วัตต์นะ ซึ่งปกติที่ผ่านมาเนี่ยจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ แต่ว่า Huawei ทำออกมา นี่คือขนาดของอะแดปเตอร์ notebook ในปัจจุบันเล็กแค่นี้ จับคู่กับสายแค่นี้ไปเห็นไหมเอาอยู่แล้วทั้งวันนะครับ จริงๆ ไม่ต้องพกก็ได้นะ เพราะว่ามันใช้งานได้ประมาณ 14-15 ชั่วโมงในการสลับ MateBook นะ ตามสเปคที่เขาเคลมไว้นะ เดี๋ยวรีวิวว่ากันทีหนึ่ง ตัวอะแดปเตอร์ก็ไม่มีอะไรแปลกนะครับ ก็เป็นตัวอะแดปเตอร์ปกติสีขาวมีการ wrap พลาสติกเอาไว้นะครับ ใสๆก็เอาออกก่อนนะก่อนใช้งาน เพราะว่าในตอนใช้งานเนี่ยอะแดปเตอร์จะร้อนนะครับ เดี๋ยวมันจะ ระบายความร้อนไม่ดีแล้วกันนะครับ ก็เป็นปลั๊กปกติเลย แล้วก็มี Type C ด้านหนึ่งแค่นั้นเรียบๆนะครับ เห็นว่ามันใหญ่กว่าอะแดปเตอร์ของมือถือเนี่ยประมาณเท่าหนึ่ง เท่านั้นเอง เล็กมากนะครับ จับคู่ไปสบายๆพกไปเนี่ยใส่กระเป๋าได้เลยนะ น้ำหนักรวมๆแล้วนี่ก็ น่าจะประมาณ 300 กรัมได้ ไม่ถึงครึ่งกิโล ดีถือว่าเป็นข้อดีนะครับอ่ะขอเก็บส่วนนี้ก่อนแล้วกันนี่แหละสำหรับตัวกล่องมีคู่มือ คู่มือนิดๆหน่อยๆนะครับเป็นภาษาไทยนะจ๊ะ คือขายจริงๆอ่ะขายจริงจังอ่ะ บางยี่ห้อเนี่ยไม่เป็นภาษาไทยนะครับแต่ตัวนี้มีด้วยภาษาไทยภาษาอังกฤษครบเลยว่าอย่างน้อยๆอ่ะบอกว่าหน้าตาปุ่มแต่ละส่วนแต่ละอย่างเนี่ยมันคืออะไรยังไงอธิบายไว้แต่ก็อาจจะตัวเล็กหน่อยสำหรับคนสายตาสั้นสายตายาวก็ตามต้องใช้เครื่องมือในการดูนะครับ โอเค ก็เป็น Quick Start ของเขาขอเก็บไว้ก่อน อันนี้เอามาอวดด้วยนะครับอันนี้ Huawei ตัวนี้เป็น Mate 20X นะ ใช้เข้าคู่กันพอดีพอดีเลยพกทีนึงก็ทั้งตัวมือถือแล้วก็ตัวแล็ปท็อปด้วยนะครับ คือจริงๆเราจะเรียกเป็นแล็ปท็อปหรือว่า notebook ก็ได้แล้วแต่ นะครับฝรั่งจะเรียกแล็ปท็อปแต่ว่าคนไทยคนเอเชียเรียกว่า notebook แล้วกัน มีแผ่นพลาสติกปิดเอาไว้บางๆ บอกนิดหน่อยว่าแต่ละส่วนเป็นยังไงบ้างเห็นไหม การช่องชาร์จไฟนะครับไว้นี่ดีกว่า ให้เห็นถึงตัวนี้ปุ่ม power one touch นะครับพร้อมกับเป็น fingerprint ในตัว แล้วก็มีเรื่องของตัวพอร์ตเนี่ยนะครับ ว่าพอร์ตเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวชาร์จไฟอย่างเดียวต่อ USB ได้ Type C แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Thunderbolt เอาละ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสำคัญเลย ระหว่างปุ่ม F6 กับ F7 แล้วกัน มันจะเป็นกล้องเว็บแคมนะครับ อย่างนี้ ปกติกล้องเว็บแคมอยู่ข้างบนใช่ไหมขอบหน้าจอแต่ตัวนี้จะอยู่ตรงนี้ เหงาเหงาเหงาก็กดเล่นได้ นะ โอเคมาลองเปิดเครื่องพร้อมๆกันดีกว่านะครับ จุดเด่นก็คือว่าเราเปิดเครื่องเนี่ยพร้อมๆกับสแกนลายนิ้วมือเลยทำให้เวลาเราเข้าใช้งานในครั้งแรกเนี่ย ไม่ต้องไปสแกนซ้ำอีกรอบนึงแล้วตามที่ Huawei เคลมไว้อย่างนี้เฮ้ยมันว้าวนะ คือปกติเราเปิดเครื่องหนึ่งครั้งรอเข้า Windows Login แล้วก็สแกนลายนิ้วมือหนึ่งครั้งแต่ว่า Huawei ตัวนี้ไม่ต้องเพราะว่าทำในตัวเดียวเลย เอาล่ะมาสรุปจุดเด่นอื่นก่อนละกันก่อนจะพบกับรีวิวตัวเต็มในคลิปต่อไปละกันนะครับหลักๆคือสเปคเลย i5 i7 นะครับ2รุ่นนะครับ RAM เนี่ยมี8กับ16แล้วก็มีรุ่นที่เป็นการ์ดจอ on board อย่างเดียว UHD 620 แล้วก็มีรุ่นที่เป็น MX 150 ด้วย SSD เนี่ยจะเป็น256 กิกกับ502 กิกนะครับ Windows 10 แท้เหมือนกันนะครับอันนี้เหมือนกันหมดเลยประกัน2ปีเหมือนกันราคา 43,990 บาทกับ 58,990 บาทก็ถือว่าดิฟกันค่อนข้างสูงนะ ส่วน รายละเอียดอื่นๆละกันนะครับลำโพง4ตัว หน้าจอบอกไปแล้วนะครับว่าเป็นหน้าจอยังไงแล้วก็รองรับการทัชสกรีนด้วยแล้วก็เป็น Gorilla Glass ด้วยนะครับตรงนี้ ที่เป็น World First จริงๆอ่ะจะเป็นเรื่องของตัวเว็บแคมที่เป็นอยู่ตรงระหว่าง F6 กับ F7 F6 กับ F7 นะครับ แล้วก็ตัว touchpad เนี่ยค่อนข้างใหญ่เป็นกระจกนะครับวัสดุอลูมิเนียมตลอดทั้งตัวเครื่องคีย์บอร์ดมีไฟนะครับ ด้านล่างตัวนี้พิเศษหน่อย ก็จะเป็นเรื่องของลำโพงอีก2ตัวตรงนี้รวมไปถึงมีช่องดูดลมเย็นเข้าไปด้วยนะครับหรือว่าพัดลมตัวเดียวเอาอยู่นะครับเรื่องของระบบระบายความร้อนนะครับ ดีไซน์ความสวยงาม ถือว่าเป็นแล็ปท็อปตัวบนระดับสูงที่ต้องบอกว่าสวยงามนะครับใครที่เป็นแฟน Huawei อยู่แล้วเนี่ยน่าจะชอบกันหรือถ้าใครที่กำลังมองหา notebook บางเบาตัวท็อปงบไม่เกี่ยงเนี่ยตัวนี้ก็ค่อนข้างน่าจะถูกใจนะเพราะว่าดีไซน์สวยงามนะครับหน้าจอก็สวยด้วยนะครับดูสิมันเป็นเหมือนกับ World First อย่างนี้คือ ไร้ขอบทั้งเรียกว่าแทบจะไร้ขอบแล้วกันด้านข้าง ด้านบนแล้วก็ด้านล่างด้วยปกติ notebook ทั่วไปแต่ซ่อนกล้องอยู่ตรงนี้ไม่ก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเพราะว่าไม่มีที่จะซ่อนเอาไว้แต่ตัวนี้ตัดทิ้งเลยมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ เอาล่ะประมาณนี้ละกันไว้ยังไงเจอคลิปรีวิวตัวเต็มๆอีกทีนึงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามันดีไหมมันแรงแค่ไหนมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าแล้วสุดท้ายคือมันเหมาะกับใครบ้างนะครับเพราะว่าจะได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆได้ชมกันอีกทีหนึ่งสวัสดีครับ